หมาดำชาแนล ขอจูงมือท่านผู้ฟัง เข้าสู่เรื่องราวของโลกลึกลับ วันนี้ขอเสนอตอน กินผัว สมปอง หญิงสาวหน้าตาสะสวย ผิวพรรณดี ผิดกับหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาทั่วๆไป ชีวิตของสมปองดูเหมือนจะเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง สมปองเป็นลูกสาวคนเดียว เกิดมาในตระกูลเศรษฐี แถมยังมีนิสัยดี กิริยามารยาทเรียบร้อยน่ารัก ปีนี้สมปองอายุย่างเข้ายี่สิบแล้ว ต่างก็มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ มาเกี้ยวพาราสี เรียกกันว่าหัวกระไดไม่เคยแห้งเลยทีเดียว สมปองได้รักกับนายสอน ซึ่งรูปร่างหน้าตาและมีฐานะทัดเทียมกัน ทั้งคู่เหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก ความรักของทั้งคู่สุกงอมอย่างเต็มที่ จนได้ฤกษ์เข้าพิธีวิวาห์แต่งงานกัน ในวันที่ทั้งสองแต่งงานกัน ก็ทำเอาหนุ่มสาวในหมู่บ้านต่างอกหักไปตามๆกัน ทั้งคู่แต่งงานกันได้เพียงเดือนเดียว เรียกว่าก้นหม้อยังไม่ทันดำ นายสอนก็ได้ตายจากไป เป็นการนอนหลับตายไปเฉยๆ สมปองเสียใจกับการจากไปของสามีมาก ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ เรือนไทยหลังใหญ่ที่กำลังปลูกสร้างก็ยังไม่ทันเสร็จ ผัวก็ต้องมาตายจากไป เลยต้องทิ้งไว้อย่างนั้น สมปองยังโชคดีที่มีพ่อกับแม่คอยปลอบใจ และคอยให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง ทำให้สมปองคลายความทุกข์โศกลงไปได้มาก นายสอนตายยังไม่ทันถึงปี นายจันดี ชายหนุ่มหมู่บ้านเดียวกัน ที่หลงรักสมปองอย่างจับจิตจับใจ แม้ว่าสมปองจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว แต่ความรักที่หนุ่มจันดีมีให้แก่สาวสมปองก็ยังคงเหมือนเดิม วันนี้สบโอกาสดีที่เห็นสมปองเดินออกมาเก็บอัญชันที่ริมรั้ว นายจันดีเห็นเป็นโอกาสเหมาะ จึงได้เดินเข้าไปพูดคุย จากการสนทนาในวันนั้น ในทุกๆเย็น หนุ่มจันดีก็จะมาหาสาวสมปองที่บ้านเสมอ ทั้งยังคอยช่วยเหลืองานพ่อของสมปอง เวลาได้ปูได้ปลามา ก็จะเอามาแบ่งให้กับสมปองทำเป็นกับข้าวทุกๆครั้ง สมปองเริ่มมีใจให้นายจันดีขึ้นมา หลายเดือนผ่านไป จันดีก็ได้ให้พ่อแม่มาสู่ขอสมปอง ฝ่ายพ่อแม่ของจันดีก็มีความกังวลเล็กน้อย ด้วยเกรงว่าลูกชายของตัวเองจะมีอันเป็นไปเหมือนกับนายสอน ผัวเก่าของสมปอง เอ พ่อมัน แม่ว่าเราจะไปสู่ขออีสมปองให้ไอ้จันลูกเราจริงๆเหรอ ผัวมันคนก่อน แต่งงานกันไม่ทันไรก็ต้องมาไหลตาย แม่กลัวว่าลูกเรามันจะมีชะตากรรมเดียวกันกับไอ้สอนละสิ โบราณเขาว่านะ ผู้หญิงบางคนดวงมันก็กินผัวนะ เฮ้ย แม่มัน เด็กมันรักกันชอบกันก็ไปขอให้มันเถอะ แล้วอีกอย่าง ฝ่ายโน้นเขาก็ไม่ได้เรียกร้องสินสอดทองมั่นอะไร แค่ไปผูกข้อไม้ข้อมือทำให้มันถูกต้องก็พอ ส่วนเรื่องไอ้สอนน่ะ พ่อว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าแม่ไม่สบายใจน่ะ หลังจากที่เด็กมันแต่งงานกันแล้ว ก็พามันไปรดน้ำมนต์ไล่เสนียดจันไรที่วัดก็แล้วกัน ไปกันหมดบ้านนี่แหละ เมื่อแต่งงานกันแล้ว คราวนี้สมปองก็เป็นฝ่ายย้ายมาอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ของฝ่ายชาย เพราะฝั่งนั้นเขาก็มีลูกเพียงคนเดียว แล้วอีกอย่าง บ้านของทั้งสองก็อยู่ในละแวกเดียวกัน สามารถเดินไปมาหากันได้อย่างไม่ลำบากอะไร สามเดือนผ่านไป ตอนนี้สมปองได้ตั้งท้องอ่อนๆแล้ว ทุกคนต่างก็ดีใจและลืมเรื่องราวในอดีตของสมปอง สมปองก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับสามี จนกระทั่งคลอดทารกเพศชาย ผิวขาวจ้ำม่ำ หน้าตาน่าเกลียดน่าชังยิ่งนัก สมปองมีความสุขกับสามีได้เกือบสองปี จนกระทั่งในคืนหนึ่ง ลูกชายที่นอนในเปลก็ร้องไห้จ้าขึ้นมา สมปองจึงปลุกให้สามีช่วยลุกขึ้นชงนมให้ลูก แต่แล้วก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น เมื่อนายจันดีที่กำลังหยิบขวดนม เตรียมจะชงนมให้ลูก จู่ๆขวดนมก็หลุดมือ และสามีของนางก็ล้มลงสิ้นใจตายไปเฉยๆ สมปองตกใจลุกขึ้นเมื่อได้ยินเสียงขวดนมหล่นลงพื้น และร่างของสามีที่ล้มกระแทกพื้นอย่างแรง สมปองได้แต่ร้องไห้โฮไม่เป็นภาษา กอดร่างของสามีที่นอนแน่นิ่งไม่ไหวติงไว้แน่น แต่ดูเหมือนกับว่าความโชคร้ายในชีวิตของเธอยังไม่มีท่าทีว่าจะสิ้นสุดลง เมื่อจู่ๆลูกชายสุดที่รักที่ร้องไห้จ้าก็ค่อยๆแผ่วเสียงลง จนกระทั่งหมดลมแน่นิ่งลงไป เมื่อพ่อแม่ของฝ่ายชายพังประตูเข้ามา ทั้งสองก็แทบช็อกกับภาพที่เห็นตรงหน้า ภาพที่สมปองอุ้มลูกที่ไร้ลมหายใจ นั่งอยู่ข้างๆร่างของสามี สมปองโดนแม่สามีไล่ออกจากบ้านในคืนนั้น พร้อมกับเสียงกลด่าสาปแช่งต่างๆนานา ทั้งยังโยนเสื้อผ้าข้าวของของสมปองไล่หลัง สมปองเดินร้องไห้มาที่บ้านพ่อกับแม่ของตัว สมปองกอดพ่อแม่ร่ำไห้ราวกับจะขาดใจที่ต้องสูญเสียลูกและสามีไปอย่างไม่ทันตั้งตัว งานศพของลูกน้อยและสามีถูกจัดขึ้นที่บ้านแม่ผัว สมปองไม่กล้าไปร่วมงาน เพราะกลัวโดนขับไล่ เธอได้แต่ยืนเกาะรั้วมองเข้าไปภายในงาน และยืนร้องไห้เงียบๆเพียงคนเดียว จากวันนั้นเป็นต้นมา สมปองก็ได้แต่เก็บตัวเงียบอยู่ในบ้าน ไม่กล้าออกไปไหน ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็มองสมปองเป็นตัวกาลกินี เป็นหญิงกินลูกกินผัว ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ หรือแม้กระทั่งพูดคุยด้วย มีเพียงความรักจากพ่อกับแม่เท่านั้น ที่เป็นเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจของสมปอง ให้สมปองมีชีวิตอยู่ต่อไป โดยไม่คิดสั้นจบชีวิตตัวเองลง ด้วยตัวก็เข้าใจหัวอกของความสูญเสียเป็นอย่างดี เลยไม่อยากให้พ่อกับแม่ ต้องรับรู้ความรู้สึกและต้องเจอแบบที่ตัวเคยเจอ วันหนึ่ง พ่อของสมปองพาร่างทรงมาที่บ้าน เพื่อที่จะมาดูดวงให้กับลูกสาว ว่ามันจริงอย่างที่ชาวบ้านเขาพูดกันหรือเปล่า เมื่อร่างทรงได้พิจารณาสมปอง ประกอบกับวันเดือนปีเกิด จึงได้เอ่ยถามขึ้นว่า อีหนู เอ็งมีไฝที่ราวนม รักแร้ และเม็ดที่ใหญ่ที่สุดตรงขาหนีบใช่ไหม เออ เออ ใช่จ้ะป้า ทำไมป้ารู้เหรอจ๊ะ ไอฮาละวาที่นี้ ไฝที่เอ็งมี ประกอบกับวันเดือนปีเกิดที่เอ็งเกิด เอ็งนี่มันดวงกินผัวชัดๆ ต่อให้เอ็งมีอีกสักสิบผัว รับรองตายเรียบ ทางแก้ก็คือเอ็งต้องเอาไฟออกทั้งหมดนี่แหละ และต้องทำพิธีขับไล่พลังงานบางอย่างที่มันตามตัวเอ็งมาตั้งแต่อดีตชาติ อาจพอแก้ได้ อาจจะนะโว้ย ข้าไม่รับประกัน ขอบอกไว้ก่อน ป้าร่างทรงได้ทำพิธีและใช้สมุนไพรบางอย่าง เอาไฟที่เห็นว่าเป็นไฟกาลกินี ออกไปจากตัวของสมปองจนหมด รุ่งเช้า พ่อของสมปองก็ได้ตบรางวัลให้ป้าร่างทรงอย่างงาม ก่อนป้าร่างทรงจะจากไป ก็ได้เอ่ยกับสมปองว่า อีหนู เอ็งน่ะ หมั่นทำบุญใส่บาตร อุทิศแก่เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะ ก่อนนอนก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธิด้วย เอ็งน่ะโชคดีนะ ที่ได้รับความรักอันบริสุทธิ์จากพ่อแม่เอ็ง มันดูแลปรนิบัติท่านนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ็งยังมีพ่อมีแม่นะ เข้าใจไหม เข้าใจจ้ะป้า หลังจากนั้น สมปองก็ได้แต่งงานกับหนุ่มต่างหมู่บ้าน และหนุ่มกรุงเทพอีก สองถึงสาม คน แต่ปรากฏว่าทุกคนตายหมดภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว จนกระทั่งถึงวันนี้ สมปองสาวใหญ่วัย สี่สิบหก ได้รับรู้แล้วว่าตัวเองมีพลังงานอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่ในร่างของตน และยังไม่ยอมไปไหน เธอเริ่มทำใจยอมรับในชะตากรรมของตัวเองได้แล้ว และไม่คิดจะมีใครอีก โชคดีแค่ไหนที่เกิดมาสุขสบายบนกองเงินกองทอง ที่ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมด และยังได้รับความรักอันประเสริฐของพ่อแม่ ที่คอยดูแลปกป้องเธอเสมอมา ทุกๆวัน สมปองจะคอยปรนนิบัติพ่อแม่ที่แก่เฒ่าอย่างอ่อนโยนเพื่อตอบแทนบุญคุณของท่าน และหมั่นเข้าวัดทำบุญ คอยทำตัวเป็นผู้ปิดทองหลังพระ โดยแอบเป็นเจ้าภาพจัดงานบวชและงานแต่ง ให้กับผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยไม่ประสงค์ออกนามเสมอ และวันใดที่พ่อกับแม่จากเธอไป เธอก็จะโกนผมบวชชี เอาธรรมะเป็นที่พึ่ง ในบั้นปลายชีวิตของเธอต่อไป